ทุกคนตอนนี้เราต้องมาหาความรักจาก ไม่ใช่ความรักสิความลับฮะมันอยู่ตรงต้นนี้ มันจะแต่มีอันนี้อยู่ฮะ แต่ถ้าเกิดเราลองสังเกตความลับอีกอันหนึ่งอะ คือส่องลงไปเห็นไหมมันจะแต่ประมาณนี้เป็นตัว ตัวข้อมูลอะไรนี่คือความลับฮะ นี่มันเป็นความลับเหมือนในเกมเกมที่มันไม่ใช่ Chicken Gun อะ ที่มันเป็นเกมคนน่ะที่ว่าเราเป็นคนตัวกลมๆอะที่เราเป็นเป็นตัวอื่นอะที่เป็นกลมๆแบบเราสามารถแต่ง skin ได้เท่กว่าในเกมแบบแต่เกม Chicken Gun อัปเดตเก่งกว่าอีก คือแบบ Chicken Gun อันนี้มันเท่กว่านะ ก็คือเกม Chicken Gun ในเวอร์ชันล่าล่าน่ะไงนี่ยังไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดฮะ ในมันไม่มีเวอร์ชันล่าสุดเลย คือมันจะเป็นเป็นเป็นตัววงกลมวงกลมแบบเนี้ย วงกลมทั้งสองตัวเลยอัปเดตได้แบบโคตรเยอะเลย คือแบบมันเป็นเกมแบบอัปเดตมันช้ามากเลย อัปเดตนานมาก บอกเลยว่าความลับมันไม่ได้ใส่แบบนี้ฮะ แต่คือความลับที่ ความลับมันจะนี่นี่ความลับอะถ้าเกิดเราอัปเดตมีเกมอัปอัปเดตเป็นสามจุดศูนย์จุดศูนย์ แล้วเห็นไหมมันจะมีปืนอันนี้ อยู่แหละแต่มันคือค้อนมันจะเปลี่ยนเป็นไอที่ขุดนะแต่ว่าประมาณนี้นะที่ขุดดินน่ะ อันนี้ก็คือความ ความที่อัปเดตมาใหม่อ่ะ เนี่ยอันนี้มันอัปเดตขึ้นนะปากมันปากมันมีปากฮันโตกี้มีสองอันตาบูมีสองอัน ทุกคนลองสังเกตตรงทางมันก็คือความลับแหละนี้อัปเดตเท่านี้แหละมันจะมีหุ่นยนต์หุ่นยนต์ในเกม Chicken Gun ที่เราต้องหานี้ในในนอกแบบตรงนี้หรือว่านอกแบบหลังเนี้ยคือมันมามามาในที่อยู่ตรงประตูได้ไงมันซ่อนเนียนมากเลยอะถ้าเกิดอัปเดตมาอีกอะคือมันมันแปลว่าอาจจะมีหุ่นยนต์ในในที่รถให้เราขับลงอะคือเป็น หุ่นยนต์รถเลยมันหุ่นหุ่นยนต์ที่ยิงทีเดียวตายมันหุ่นยนต์แบบเก่งอะหุ่นยนต์แบบเก่งๆอะรู้ไหมคือเราซื้อแค่นี้เอง ที่สี่เรายังเรายังไม่ได้ซื้อนี้เลยแต่เราซื้อปืนแม่สองอันนี้อันนี้มันเราไม่ได้ซื้อมันให้ฟรีเลย อันนี้นี่ตอนอัปเดตเราจะมีอันนี้ไว้ก่อน นี่ฮะ คือถ้า ไม่ใช่แล้ว มั่วแล้วไอ้เออเอานี้ออกก่อนอันนี้มั่ว คือแบบความลับที่มันอัปเดตขึ้นมาจะจะเท่มากเลยความลับอะแต่ความลับในอันนี้มันเท่กว่าเพราะมันมีหุ่นยนต์อยู่ตรงประตูบ้านบ้านหมูด้วยอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โยนอันนี้ทิ้งได้ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อจะโดนตีตาย ไฟมันตีตายเลย ทุกคนดูแม่คือความลับมันจะอยู่ประมาณบริเวณตรงนี้เลยฮะไอหุ่นยนต์ไอหุ่นน่ะจะจะซ่อนอยู่ตรง นี่ฮะ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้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 แหละมันซ่อนอยู่ตรงนี้คนทุกคนอ่านบางทีอาจจะหามันไม่เป็นนะ แต่เมื่อไรแต่เราเจอมันมันแล้วว่ากลัว Chicken Gun อัปเดตลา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 ใหม่อ่ะอันนี้คือเกมชื่อดังในในเวอร์ชันทดลองมันได้อัปเดตไม่ได้ค่ะ คือทำไมเขาต้องซ่อนไว้ด้วยพวกเกม อุ๊ยไม่ใช่ไอ้พวกหุ่นยนต์ไง แต่ อันนี้มันเป็นรูปจอด้วยนะคือคือถ้าเราอันนี้ใส่มันไม่เนียนเลยเพราะมันมียาวๆติด เห็นไหมมันไม่เนียนอ่ะอันนี้มันยาวเกินไป คือแบบอันไหนที่มันใส่ได้ไม่ได้เนียนอะ อะไรเสกอะไรมา อะไรวะ เผื่อเสกกระบองเพชรมาเสกเองอะ โยนทิ้งไปเลย เราลองดูว่าลองทดสอบว่ามันโยนได้ไหม ขอทดสอบก่อน โยนได้โอเค เผลอเลย คุด คุดบอกเลยคือแบบเจ๋งมากเลย อุ๊ยเมื่อกี้เห็นแต่ ไป แบบลาวาสกินีฮะ ความลับ โอเค รอดูดูกันไปนะ รอไปก่อนนะรอให้มันถึงเวลาเห็นด้วย คือแบบเราจะได้เห็นหุ่นยนต์ได้ง่าย นี่ไงฮะ มันอยู่ตรงนี้เลย ซ่อนเนียนมากอะ โอเค พิมพ์มั่วมันเลยไม่มีแบบนะ โอเค ก็จะเต็มมาฮะการเห็น โอเค ถ้ามีประมาณนี้ฮะเกมอะ เกมก็จะมีความสวยขึ้นมาแต่แบบทำไมคนสงสัยว่ามีแบบนี้เพิ่มเพิ่มมันมีแค่แบบนี้ เจ็บ แบบอันนี้คือสวยกว่าฮะ ไม่สิคือมันมีแบบที่สวยกว่าคือเนี้ย คือรู้ไหมในตอนที่เราเราหลอกคือเรามานี่แบบคนเดียวนะ ขั้นแรกเรามาตรงนี้ เรา ขึ้นไปข้างบนอะ มันก็จะมีดวงอาทิตย์แบบนี้เลยมันคล้ายๆมาก ก็ได้ คือเราได้ลงไปดูมันจะยังมีแต่เราได้ขึ้นไปแบบโคตรลึกเลย โคตรสูงเลยนี่คิดว่าจะทำแบบสูงมาก โคตรสูงเลย บอกเลยว่าดวงอาทิตย์จะสามารถไปโดนมันได้ด้วยเนี่ยแต่มันสูงไปอะมันไกลเกินอะ มันไปไกลเกินอะ คือถ้าเราปืนสองได้ยิงยิง ยิง ไม่โดนดิ โอเค ดู ยังเป็นอยู่ โอเค ขึ้นขึ้นขึ้น คือเราจะคือการที่เราจะเล่นในแต่เพื่อนในเกมซิกันเราจะเราจะต้องทำเราจะต้องตั้งขั้นแรกเรามีเพื่อนเราต้องเป็นมีเพื่อนในชีวิตจริงก่อนขั้นแรกเราตั้งตั้งตัวเบอร์ว่าว่าว่าสามว่าว่าสาม S อะสาม H รู้ไหมสาม H อะแล้วถ้าเกิดเพื่อนพิมพ์ว่าสาม H แบบเป็นที่มันชื่อว่ามามีไม่ใช่ชื่อชื่อว่า มาเลยรู้เลยเราได้จะตั้งชื่อว่ากันแล้วกันนะชื่อว่าปืนอะกันได้แปลว่าปืน Chicken Gun Chicken Gun โอเคพอสูงเท่านี้แล้วเราจะต้อง โยนทิ้งไปเลย พอได้แล้วเราจะ แค่เอาพื้นมาทำไงพื้นไม้ ไม่ใช่ก้อนหิน ไม่ใช่ก้อนอิฐ ทำไมถึงพื้นไงเนี่ย เราจะจะทำสั้นๆค่ะ คือเราจะจะทำทำยังไม่ถูกเท่าไหร่ คือแบบมันไม่พอไง คือแบบมันต้องยาวกว่านี้อีกอะ ยาวเพิ่มเดี๋ยวเราทำแค่เนี้ยแต่ว่าเราจะจะมา แต่คือเรา ไม่ได้ทำยาวมากขนาดนั้นเพราะในที่แท้จริงคนอื่นรู้แล้วไงว่าเราทำแบบนี้ มันก็คือเรื่องจริงแหละ อืม ประตูฮะ ประตูเท่ ประตูรับใช้ อืม <laughs> ไปด่วนไม่ตรง โอเค เป็นรูปเขียน โอเค แล้วโอเค ลบใหม่ เราจะจะ เขียน <coughs> ตรงนี้เป็นเขียวๆฮะ ก่อนลบ ไม่ใช่ โอเค ถ้าเกิดคน เราไม่ได้ ถ้าเกิดคนไม่เคยเกิดมาแล้วเราก็ไปเจอไปเจอเจอแบบอื่นนะแปลว่าต้องเขียน เขียนแดงๆแบบนี้เลยฮะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดมีแบบสองแบบ แบบอยู่สองอันเราจะต้องทำแบบนี้ค่ะ เขียนอะไรมาเนี่ยโอเค ก็ประมาณนี้แหละคือ คือเราก็ เขียนมั่วซั่วได้นะ เขียนเขียนเขียน มัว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  โคตรมั่วไม่เอาไม่เอาไม่เอาลบลบลบโอเค อุ้ย what the what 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 อย่าตกอย่าตกอย่าห้ามตกอะห้ามตกห้ามตก what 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 สี่ อัดคลิปอยู่นะนี่คือแบบเรา เอารูปภาพนี้ออกก่อนจะก็ได้อะ คือคลิปนาน ไม่นานเท่าไหร่ ชีวิตถ่ายรูป นี่นี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สวย โอเค อันนี้ เอ้ยอย่าตกอย่าตก หยุด มัวมาก อันนี้คือง่ายเกิน อยู่ อืมไปง่ายมากเลย โยนพวกของบ้าๆนี้ทิ้งเลย โอ้โห ตกไปสูงมากเลยว่ะ คือแบบสูงจนตามไม่ทันเลย คืออันนี้อ๋อนี่คือเป็น เครื่องอะไรได้ไหมเป็นเครื่องเหมือนเป็นอะไรโยนทิ้งก็ได้ไม่สวยอันนี้ อ๋ออันนี้คือกำแพงกันไม่ให้คนอื่นเข้ามา บางทีมันอาจจะมีคนแฟก บางทีมันอาจจะมีคนรู้วิธีเปิดออกนะคือเราแค่แค่หยิบแบบนี้แหละ ถ้าเกิดเราเสกเยอะๆแล้วปิดอ่ะมันคนอื่นหยิบออกมันจะจะยอออกยากขึ้นนะมันคือการหลอกอ่ะคือด้านนี้เยอะเยอะเยอะแต่ด้านนี้อันเดียวถ้าบอกว่าต้องเปิดอันนี้ แต่อันนี้เปิดไม่ได้อันนี้เปิดไม่ได้อันนี้เยอะเกิน แกตกแบบอุ๊ยอุ๊ยตกตก อย่า อย่ามาดิโอเค ขึ้นไปก่อน คือเราจะ เฮ้ยอย่า ไม่ โอเคไหม อุ๊ย อย่า โอเค โคตรยากเลยว่ะ ไม่ต้องด้านนี้ได้ ตื่นหู ไม่อะโอเคมา สี่ อย่าตกสิ ปีนเร็วๆเออ อุ้ย เล่นอะไร รถ อืม เจอแบบนี้ ครับ เก่งไม่ได้เก่งแต่ เกี่ยวกับฆ่าตัวตายมากเลย โอเค โอเค ได้ขอลาไปในแบบนี้ แบบนี้เราไม่อยากเดตนะคือมันจะจะ อัปเดตมาประมาณนี้เลยค่ะ มาตอนไหน ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เราเขียนตรงสามไม่ได้ฮะ ถ้าเราเขียนตรงไอ้สามแบบนี้ไม่ได้โอเคเราไปก่อนมั่ว เราเขียนมั่วมาก โอเคต้องเอา โอเคเอาออกไปก่อน ไอ้เนี่ยเรา ติดว่ะโอเคติดมากอันนี้ติด กันอ๋อนี่กันเหรอโอเคกันซื้อปืนคือกัน S กัน S รู้ไหมกัน S โอเค คือ โอเค ประมาณนี้เหรอ โอเค
มาหลบเร็วแบตหมดทำไมคุณพูดอย่างนี้แกไม่หมดเลย
ทิชชู่ทิ้ง ใครทิ้งวะนั่นน่ะใครทิ้งเดี๋ยวขอเก็บ ก่อน เก็บทิชชู่ทิ้งเลย โอเค โอเคไปตรงนี้ เดี๋ยวชาร์จแบตดีกว่าชาร์จแบตชาร์จแบต ดึงสายมาโอเค ชาร์จ โอเค โอเค เอ้า เฮ้ย นี่ฮะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะมาเขียนให้ดู อยู่ตรงนี้ ฮะ อยู่โปรเวนตรงนี้เลย นี่ฮะ โปรเวนตรงนี้ โอเค นี่ฮะ มันต้องอยู่บริเวณตรงนี้แหละ โอเค เอาเราไปก่อน เขียนเมาส์อ่ะ อันนี้ เอาใหม่ เขียนลูกศรใหม่ ลูกศรยาว โอเค ไม่ใช่ โอเค คนมั่วเลย ต้องอยู่บริเวณตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เราวาดรูปไปทุกรูปเลยได้ไหม ตรงนี้ เห็นไหม โอเค โอเค ตรงนี้ ไม่ใช่ โอเค ตรงนี้เลยฮะ จะอยู่บริเวณตรงนี้แหละ โอเค แต่มันอยู่ตรงนี้ มันสิอยู่ตรงนี้ฮะ ไอ้คุดทน เสียงดังอัดคลิปอยู่ โอเค โอเค เราเลื่อนมาในโต๊ะเคาน์เตอร์ดีกว่า ทุกคนตอนนี้เราจะมาในที่โต๊ะเคาน์เตอร์ด้วยนะ โต๊ะเคาน์เตอร์เสียงเก้าอี้เป็นแบบนี้ นี่ ชูก้าอย่าเสียงดังนะ เนี่ยเห็นไหม ทุกคนเดี๋ยวเราเสกไออันนี้มาก่อน อย่า อย่า อย่าล่วง อยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคจะอยู่บริเวณตรงนี้ฮะ คือมันอยู่ตรงนี้เลย โอเค ได้ดีแล้วนี่ โอเค เราจะเขียนตัว P ฮะ ตัว P นี่ ไม่เหมือน โอเค นี่ ทำแบบนี้ แล้วก็ อุ้ย โอเค พอได้แล้ว แล้วก็ P อันนี้เหมือนสุดเลยอันเนี้ย เลย ลบไอ้เขียวๆนี้ออก แบบนี้ โอเค คือเราเขียนไปถึงไออันนี้ไง พี วี พี พี วี พี พี วี พี ไง คือแบบ พี วี พี เดี๋ยวเหมือนมาก ข้อ พี วี พี เรามาดูกันนะ พี วี พี พี วี พี ชื่อว่า พี วี พี ฮะ พี วี พี หนึ่งหนึ่งฮะ เราจะตั้งหนึ่งไม่ใช่ หนึ่งสองสาม ไม่ มันเขียนว่าอะไรวะ โอเค ไม่ชอบไอ้คนที่ตั้งแบบ เรียกว่า P O P V P ว่ะ เกลียดเขาว่า อ๋อ เขาเล่นกับเพื่อนเหรอ อ๋อ จริง เขาเล่นกับเพื่อนจริงด้วย ตาเราตาเราสองไม่มีสองหน้า คือเราจะจะเลื่อนนี้ให้ดูอะ อันนี้ กดไป กดไป ไม่มี มันมีหนึ่งอันน่ะ คือแบบป้าขอตัวเราไปในก่อน เกม Chicken Gun เดี๋ยวทำคลิปหน้าค่ะ เกมสปอร์เมื่อกี้เราจะทำแบบนี่เรายังไม่เกยไม่ได้กดเลย อันนี้โอเคผมดำ เราผมดำค่ะแต่เราอยากเอาผมดอง ผมดอกเอาเลยเหรอ โอเค โอเค แต่เราไว้ อืมแต่เราจะมาดูแหละ คือเราจะมาดู ไอหมู ไอหมูตัวนี้ว่า ไอหมู ไอหมูสกินคนจันมันดูอะไรอยู่ มันดูการ์ตูนแคทอยู่เหมือนเดิมเหรอ หรือมันหน้าจอดำ หรือมันดูเกี่ยวกับเจ้า เจ้าดัว มันดูหมายถึงตัวเลข Chicken Gun เหรอ ตัวเลข Chicken Gun อัปเดตอะ ตรงเนี้ยใช่ไหม มันไม่เหมือนอะ น่าจะใช่มากนะ เขาอาจจะเอารูปรูปที่เขาในตอนทำอัปเดตใหม่แล้วเขาถ่ายรูปเป็นรูปอันนี้อย่างเดียว แล้วก็มาใส่ในในชื่อรูปภาพหมูแน่เลยได้ประมาณนี้แน่เลย คือมันชื่อว่า T O T O ไม่ใช่โอเค คือมันเรียกว่า T P ไงไม่สิ V เว้นวรรค ตัว สามจุดหนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์หนึ่งฮะแบบเราหลอนมากเลยอะกลัวผีมาก โอเค ไม่เล่นคนเดียวแล้วเราจะขอเลื่อนไปในที่ตรงแม่แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แหละ